ถ้าพูดถึงองค์กรเนี่ยเราก็เปิดมาประมาณสักสามสิบกว่าปีถ้าในเชิงของการให้ความช่วยเหลือสังคมให้ความช่วยเหลือคนพิการผู้ด้อยโอกาสเนี่ยเราก็ทำมานานมีประสบการณ์พอสมควร แต่ถามว่าในเรื่องของความมั่นคงด้านการเงินนะพูดกันตรงๆนะ เราก็จะเห็นว่า ปัจจุบันเนี่ย นะไม่ว่าจะมูลนิธิหรืออะไรก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดเนี่ยในเรื่องของเงินบริจาคก็น้อยลงแน่นอน องค์กรก็ มีแนวคิดในเรื่องของเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มัน มีรายได้ นะกลับมาสนับสนุนองค์กร การที่เราได้ รับบริจาค มาโดยตลอดเนี่ยและการที่เราไปขอเขาอย่างเดียวก็ก็ก็รู้สึกแหม มันเกรงใจนะ ผมคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เชิงรุกที่เราพยายามให้สังคมเนี่ยได้รับรู้ว่า เราเองเราไม่ได้แบมือขออย่างเดียวเราก็พยายามที่จะทำงานแลกเงิน พยายามที่จะกระจายรายได้ไปอย่างกลุ่มคนพิการ ไม่ใช่เฉพาะองค์กรของเรากลุ่มคนพิการอื่นๆด้วยที่เป็นเครือข่ายการทำงานของเรา นะ ไม่ว่าจะเป็นคนพิการไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองผู้ปกครองบางคนไม่มีโอกาสได้ไปทำงานเพราะต้องคอยดูแลลูก เป็นแนวคิดที่เขาเรียกว่า Social Enterprise ไม่ใช่ทำธุรกิจอย่างเดียวแต่ทำธุรกิจแบบนึกถึงสังคมมากกว่า นะไม่เอาเปรียบสังคมไม่เอาเปรียบสิ่งแวดล้อม บุคลากรก็อยู่ดีกินดีมีความสุข นะเนี่ยเป็นแนวคิดของ วิสาหกิจเพื่อสังคมหรือว่า Social Enterprise เพื่อที่จะให้สังคมได้เห็นว่าเราก็ ก็ก็พยายามช่วยตัวเราเองด้วยนะไม่ได้พึ่งพาอย่างเดียว ถ้าคุณซื้อสินค้าจากตลาดทั่วไปเนี่ยคุณก็เพียงแค่ได้มอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนหรือมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าของคุณ แต่การที่คุณได้มาซื้อกระเช้าสินค้าของเราเนี่ย นะผมอยากจะบอกนี้ว่า เหมือนกับหนึ่งบวกหนึ่งได้สาม นะมันหมายความว่าไงหนึ่งคือคุณได้ซื้อสินค้า สอง คุณได้มอบสินค้านั้นให้กับเพื่อน สาม องค์กรของเราหรือว่ามูลนิธิของเราเนี่ย นะได้มีส่วนร่วมได้รับโอกาสดีๆ นะจาก กิจกรรมที่คุณต้องทำอยู่แล้ว ซี เอส อาร์ ที่คุณต้องทำอยู่แล้ว เอาสองเรื่องเนี้ยมาผนวกด้วยกันก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่ดีที่สามฝ่าย มีแต่คนได้ได้ได้ ด้วยกัน คนพิการเนี่ย ก็เป็น คนคนหนึ่งที่มีเกียรติและก็มีศักดิ์ศรี การที่เราช่วยเหลือเขาแบบช่วยให้เปล่าสนับสนุนเงินทองบางทีมันก็ไม่ได้สร้างความยั่งยืนให้เขาตัวผมเองเนี่ยผมเชื่อว่าคนพิการมีความสามารถแล้วก็คนพิการก็จะมีหลายกลุ่มแต่เรามองว่าอีกกลุ่มหนึ่ง นะที่เขาไม่มีโอกาสอาจจะด้วยความรู้อาจจะด้วย เหตุจำเป็นที่จะต้องอยู่ ไม่สามารถเดินทางไปไหนได้ บางคนอาจจะมีสินค้าแต่ไม่มีช่องทางการจำหน่ายอันนี้ก็เป็น อีกสิ่งหนึ่งที่โครงการนี้ก็ช่วยได้การที่เขาได้ได้ทำสินค้าออกมาขายเองเนี่ย และเขามีรายได้เลี้ยงตัวเขาเองบางคนเอาไปเลี้ยงถึงครอบครัวด้วย นะผมก็คิดว่าทำให้เขามีเกียรติและก็มีศักดิ์ศรี มีความเท่าเทียมในสังคม เราเราเป็นคนพิการนะนะ เราก็จะเหมือนกับ เขาเรียกอะไร เราดูถูกมาโดยตลอด นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำสิ่งที่เราจะ อยู่ในสังคมได้เราก็ต้อง ทำให้สังคมยอมรับ ถามว่าเกียรติและศักดิ์ศรีสำคัญไหมนะก็ก็เป็นสิ่งที่เราก็คิดว่ามีความสำคัญกับเราบ้างเหมือนกัน นะ เพราะว่าเราก็ถือว่าเราเป็น คนคนหนึ่ง นะประชาชนทั่วไปมีสิทธิ์ศักดิ์ศรีอะไร เราก็ย่อมจะได้สิทธินั้น